สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่รถขุดไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น แต่ว่ากำเนิดเกิดอยู่เมืองไทยนะครับหรือว่าแดนสยาม ที่จริงเขาต้องเขียนว่า Made in Thailand นั่นเนี่ย <laughs> แต่ใช้ว่า Made in ตัวนี้ว่าโตเกียว Japan เอา Komatsu PC 210รุ่น 10MO ด้วย M0 เอายังไง ลุยต่อครับ มี10ล้อตั้งรับ มีทั้งวิเตอร์500มีฮีโน่อิสุแล้วก็ อิซูบิชิครับฟุโซ ร่วมด้วยช่วยกัน 1.2 คิวครับ กดลงไป5 ฟัน เสียงกระหึ่มครับ Komatsu ก็กำเนิดเกิดโอ้ยุคแรกๆของเครื่องจักรหนักเลยนะ ตั้งแต่บางกอก บูไซรัสเนาะ โคมัสึบูไซรัสโทษทีเนาะ โคมัสึ บูไซรัสระหว่างมะกันกับ เจแปนนะผสมผสานกันครับนะ100 กว่าปีครับนะ ถือว่าเป็นเครื่องจักรระดับโลก เครื่องจักรหนัก ติด1 ใน 3ของโลกนะโดยรวมนะครับ เจอดินดานครับ คนขับเนี่ยยังคนขับ ก็10 กว่าปีครับนะประสบการณ์ อร่อยมากครับสำหรับ เสียงเครื่องยนต์ ถ้าเบสนี่หนักมากครับ ช่วงล่างก็มาตรฐานครับนะพอกัน80ก็แท็ก ว่า800มิลลิเมตร <laughs> มิลลิเมตร ไฟนอนไดเครื่องยนต์ ปั๊มโคมัสึเอ้า สัญญาณออกตัวไปแล้วครับนะ เหลือนิดเดียวครับตรงนี้ จะหมดแล้ว ดินนี่ดินกรอบเลยครับนะ ขุดดีเท่าอย่างนี้ ถ้าดินเละดินสมองก็จะยากนะ ถือว่า ง่ายครับตัวนี้ง่าย ข้างในจอ LED เครื่องเสียงที่วางแก้วแอร์ ที่ชาร์จมือถือมีพร้อมนะครับนะ เก็บตกนิดหน่อยครับก็จะไล่กลับคืน ยังไม่เปื้อนน้ำนะ กาดข้างละตัวนะ เฟรมก็ตัว X ครับนะ M ช่วงล่าง M0 นะ รุ่น 8 น่าจะตัวเดียวกันนะครับ เดินเร็วมากครับสำหรับ Final Drive ครับเนี่ย ชอบแต่ 1.2 คิวนี่แหละ เอ้ยมาดักมาหว่านแห น่าจะมีปลาครับนะ มาใส่ดางพี่น้องเลย ยืนแนวขวางก่อน โอ้ นั่นเนี่ย โอ้เขย่าไม่ได้นะ สุดๆไปเลยครับ อ่ะ โอเค สัก 6-7 นาทีนะพี่น้อง โอ้พอผ่อนก็หึมเลย รถใหม่ๆก็ใช้ไปเหอะพี่น้องนะ10 ปี โอ้ เดี๋ยวพาไปดูแคทหน่อย เจอแคทคันหนึ่งนะ เล่นหินอยู่พี่น้องอ่ะ เดี๋ยวตักใส่ อิสุเบก้าก่อน สนใจก็ ป้ายติดเลยพี่น้องสติ๊กเกอร์นะ บางกอก komatsu เซล ก็คือบางกอก komatsu เป็นคนขายนะครับ แต่ผมก็รีวิวให้น้องได้ชมกันนะ ว่ารถขุดค่ายไหนเจอก็จัดให้ครับนะ ไปชมกัน ตราบใดที่ยังมีการพัฒนาประเทศนะครับ ยังมีประชากรโลกอยู่ก็ต้องใช้เครื่องจักรหนักปัจจุบัน เครื่องทุ่นแรงนะครับ เพื่อพัฒนาประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางนะครับ หรือว่าแหล่งเก็บน้ำนะครับ เพื่อความอยู่รอดของมนุษย์เรานะครับ ก็ต้องมีนะครับ แต่ก่อนนี่ใช้จอบกับเสียมเนาะ แต่ปัจจุบันก็พัฒนาขึ้นมาเครื่องจักรหนัก เข้ามาช่วยทำให้เบามือแล้วก็รวดเร็วนะครับ มาตรฐาน คนคิดก็คิดได้นะครับ สร้างรถขุดนี่ไม่ธรรมดานะ ญี่ปุ่นนี่เก่งมาก ก็ฐานทัพ komatsu ก็อยู่ชลบุรีนะน้อง จะมี komatsu กับโกเบโก้นะโกเบโก้ก็อยู่ระยองครับ มีสองค่ายที่ทำอยู่หรือว่าประกอบผลิตบางอย่างในเมืองไทยครับนะ นอกนั้นก็อยู่ที่จีนเยอะครับ แล้วก็มีสมิโตโมกับฮิตาชิอยู่อินโดนีเซียครับนะ นอกนั้นก็จะเป็นไชน่าหมดนะ เกือบหมด เอาเวลาหมด หมดเวลาพี่น้อง ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ